สวัสดีครับ ผมนายสุนพรประจักษ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอำปึลกงนะครับวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับได้ดูบริบทของโรงเรียนนะครับอำปึลกงนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นสนาม สนามฟุตบอลนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านอำปึลกงนะครับได้ มีครูรักษานะครับได้ ดูแลสนามฟุตบอลตรงนี้นะครับจะเห็นว่า สนามฟุตบอลของเรานั้นสะอาดนะครับสวยงามนะครับสะอาดสวยงามนะครับมีหญ้า มีหญ้าขึ้นตลอดทั้งปีนะครับมีหญ้าขึ้นเขียวตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอาคารอนุบาลกันครับ ครับตอนนี้ก็หลังจากนักเรียนนะครับเข้าแถวหน้าเสาธงนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เด็กตาม ตามความถนัดของเด็กนะครับเด็กก็จะเอาทรายเอาอะไรมาก่อนะครับเป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึก กล้ามเนื้อมือครับกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อเล็กนะครับ และกล้ามเนื้อใหญ่นะครับก็เป็นการฝึกนักเรียน ก่อนที่เด็กนักเรียนจะเข้าห้องเรียนนะครับ ก็ ครับตัวนี้ก็เป็นห้องชั้นอนุบาลนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าเป็น พยัญชนะไทยทั้งสี่ตัวนะครับ ซึ่งจะสอนให้เด็กนะครับ เด็กได้ฝึกนะครับ เด็กได้ฝึกได้รู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะครับในเบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวเลขนะตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ซึ่งเป็น ตัวเลขนะครับที่นักเรียนชั้นอนุบาลนะครับ ที่จะต้องรู้นะครับ แล้วก็มีคำพื้นฐานนะครับคำพื้นฐานแล้วก็มีรูปรูปภาพให้มองเห็นชัดเจนนะครับ ว่าเด็ก ทำอะไรนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นรูปสัตว์นะครับสัตว์ที่ใกล้ๆตัวนะครับสัตว์ใกล้ๆตัวที่นักเรียนชั้นอนุบาลนะครับ ที่ควรจะรู้นะครับ ครับนี่ก็เป็น สวนนะครับสวนสวนหย่อมนะครับสวนหย่อมที่ คุณครูวีรชัยนะครับครูวีรชัยมาศมีคุณนะครับ ท่านได้พานักเรียนชั้นป .สี่ นะครับชั้นป .สี่ นะครับได้ ทำนะครับ ให้เป็นที่เป็นบริบทนะครับ เป็นสวนหย่อมหน้าอาคารเรียนนะครับ หน้าอาคารเรียนของ ของโรงเรียนนะครับ ก็จะเห็นว่า สวยงามครับ ตรงนี้สวยงามอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น สวนพืชผักสวนครัวนะครับ ซึ่ง นักเรียนทุกชั้นนะครับ ได้ได้ปลูกผักนะครับ ได้ปลูกผัก โดยเฉพาะ นักเรียนชั้นป .สี่ ป .ห้า ป .หก นะครับ ก่อนที่จะจบนะครับก็ต้อง มีมีมีแปลงผักของตัวเองนะครับ ซึ่งปีนี้ ผักของเรานะครับ ผักของเราได้ ส่งโครงการอาหารกลางวันนะครับ ส่งโครงการอาหารกลางวัน แล้วก็ นักเรียนก็ขายแล้วก็ได้ได้เงินใช้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มที่ศูนย์พัฒนาเคลื่อนที่นะครับอำเภอปราสาทนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานทหารนะครับได้มา สร้างให้นักเรียนโรงเรียนบ้านพึงกงนะครับ จะเห็นว่าน้ำที่ บำรุงสุขภาพของนักเรียนแต่ละชั้นแต่ละคนนะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นนักเรียนชั้น ชั้นป .หนึ่ง ครับชั้นป .หนึ่ง ครับคุณครู อัญชลีนะครับอัญชลีบุญสวัสดิ์นะครับ ท่านได้สอนวิชา คณิตศาสตร์นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ห้องป .หนึ่ง ของโรงเรียนบ้านพึงกงนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะครับ ยี่สิบสี่ คนนะครับ ซึ่งปีนี้ผลการอ่าน อาร์ ที ที่ผ่านมานะครับ ค่าเฉลี่ยตอนนี้ แปดสิบจุดศูนย์สี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็มีเด็ก ประมาณ ประมาณคนสองคนนะครับ ที่อ่านยังไม่คล่องนะครับคุณครูก็จะ มีวิธีการสอนอยู่นะครับ ว่าครูป .หนึ่ง ที่จบเอกภาษาไทยนะครับก็จะสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปีนี้ได้ค่าเฉลี่ยถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าสูง นะครับถือว่าสูงมากนะครับ อ่าครับตอนนี้คือห้องเรียนชั้นป สามนะครับห้องเรียนชั้นป สามซึ่ง ก็จะสอบอ่า เอ็น ที ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานี้นะครับ อ่าคุณครูกาญจนานะครับคุณครูประจำชั้นอ่าที่จะดูแลเรื่องของอ่าการสอบ อ่า เอ็น ที นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ อ่าคุณครูพุทธานะครับคุณครูพุทธามาศมงคลนะครับเป็นครู สอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับตั้งแต่ป ป สองถึงป หกนะครับ ครับนี่ก็เป็นห้องเรียนชั้นป หกนะครับห้องเรียนชั้นป หกของโรงเรียนบ้านบึงกงนะครับซึ่งปีนี้นักเรียนชั้นป หกมีทั้งหมด สามสิบสี่ คนนะครับ จากการสอบโอเน็ตที่ผ่านมานะครับการสอบถามดูนักเรียนนะครับว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็ทำได้กันนะครับทำได้นะครับคะแนนเฉลี่ยน่าจะสูงกว่าระดับประเทศนะครับก็ต้องดูผลอีกทีหนึ่งนะครับก็ก็เดือนเมษายนครับประมาณ คุณครูพิพิชยดานะครับ จรัสใสนะครับครูชั้นป หก นะครับ ท่านก็อยู่นี่นานนะครับเป็นรักษาการของเรียนด้วยครับรักษาการของเรียนบ้านบึงกง ครับตอนนี้ก็เป็นห้องชั้นป ห้า นะครับชั้นป ห้า นะครับตอนนี้กำลังเรียนวิชา ภาษาไทย นะครับคุณครูพังกรนินไทยนะครับครูประจำชั้นนะครับก็ ดูแลห้องชั้นป ห้า ครับ คุณครูประพังกรตอนนี้นะครับ ครับอันนี้ห้องห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนชั้นป สอง นะครับชั้นป สอง ครับซึ่งปีนี้ก็ เด็กก็ขยัน ตั้งใจเรียนดีนะครับ มีคุณครูประจำชั้นนะครับคุณครูกรชนกนะครับโพธิรัมนะครับท่านได้เป็นครูประจำชั้นนะครับก็ ท่านดูแลเด็กดีนะครับ ดูแล ครับที่พาทุกท่านเดินชมนะครับบริบทของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ห้องเรียนนะครับแต่ละชั้นนะครับก็ ปีนี้นะครับปีนี้ก็ ก็ต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างนะครับ ปรับปรุงอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่ง โดยเฉพาะบริบทนะครับบริบทก็คิดว่า เทอมหน้านะครับเทอมปีการศึกษาหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็จะ ดูแลปรับปรุง บริบทนะครับ ทางด้านห้องเรียนนะครับห้องเรียนแล้วก็บริบททุกอย่างนะครับอาคารเรียนต่างๆนะครับ ก็คงจะ เป็นงานใหญ่สำหรับเทอมหน้านะครับ ครับ